อ่านะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ็ดบาปเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ คลิปกาชานะครับนะก็ไม่ได้เปิดกาชามานานพอสมควรเนาะ ก็หวังว่าจะไม่เกลือนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มีสามสิบอ่าตั๋วนะครับ แล้วก็อีก พันหนึ่งร้อยนะเราก็เปิดให้ครบแค่หกร้อยแหละครับนะก็หวังว่าจะได้ตัวใหม่สองตัวนะครับผมทีนี้เนี่ยตัวละครในตู้เนี่ยก็ อย่างที่ผมบอกไปละนะก็ที่อยากได้ก็จะมีสองตัวใหม่นะครับ แล้วก็อ่าเลยเลยนะครับ น่าจะเป็นกิลด้านะ นะสามตัวเนี่ยนะครับ นอกนั้นเนี่ยคือตัว Overlord ตัวไหนออกมาก็ได้นะครับผมแต่ขอสองตัวนั้นออกด้วยนะ ส่วนโคคิวทัสเนี่ยถ้าจะออกขอสองตัวนะครับ เพราะว่าจะได้อ่า login วันที่สามเนี่ยจะได้เอาเศษนะครับไปแลกในร้านค้าเนาะเพราะว่าโคคิวทัสเนี่ย มี ulti หนึ่งก็พอแล้วนะสำหรับผม นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มเกลือ ด้วยตั๋วฟรีสามสิบใบกันเลยดีกว่า <laughs> นะครับหวังว่าตั๋วเนี่ยจะให้อะไรดีๆบ้างนะ เริ่มกันที่สิบตัวแรกนะไหนดูซิโอ้ยเปิดมาอย่างนี้เงียบกิ๊บอย่างนี้ อืมกระชากไวนะมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นอ่ะสะท้อนหน่อยสะท้อน ไม่นะโอเค อ่ะละ นานๆเปิดกาชาทีนี่คืออืมไม่ให้สักหน่อยเหรอเฮ้ยอืมเกลือแน่นอนแบบนี้ โอ้โห จบแล้วนะฮะเปิด <laughs> ถ้าหยุดแค่นี้นี่คือเราไม่เสียเพชรนะนี่จะใจร้ายเกินไปอุ้ยมามามาขอตัวไม่แปลงร่างสามด้วยขอตัวใหม่หน่อยสิ ถ้าได้ตัวใหม่เลยเนี่ยถือว่าดีนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปเลือกอีกตัวหนึ่งนะตอนการันตีนะครับตัวไหนออกก่อนก็ได้เนาะ อ่ะไหนขอดูหน่อยอ่าผู้สาเป็นลอสเวนทั้งทีนะ เออ ถ้าโอ้โหไม่ลุงด้วยโอ้โหตัวใหม่ไม่น่าได้แน่เลยถ้าได้เกลได้ก็ดีนะครับนะโอเค อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ลอสเวนมาชนะได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมถือลอสเวนใช่ไหมลอสลอสลอสเวนมาชนะได้ไงก่อน เอาแล้วเอาเอาแล้วนะครับอืม จบแล้วนะลอสเวนชนะนี่คืออะไรก่อน เนี่ยดูเลยต้องดูเลยเนี่ยลอสเวนชนะเนี่ยได้ตัวอะไรเนี่ยต้องดูกันหน่อยละ เฮ้ยมันเป็น <laughs> เกมบั๊กแน่นอนนะครับสภาพนี้นะ ไหนถึงยังไงยังนะ แต่คาใจมากชนะได้ยังไง โอ้เอ้ย โอ้ double click เราได้เลยโอ้โหได้แล้วนะครับสำหรับเดมิเอิร์ชนะ ก็เป็นอันโนนที่ทำตัวเป็นปีศาจนะครับทำตัวเป็นเผ่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะจริงๆใส่ปีศาจไปเลยก็ได้นะสำหรับตัวเนี้ย อ่ะโอเคนะถือว่าเราก็ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับเหลืออีกสองตัวที่อยากได้คือเกลด้าแล้วก็อ่ะแกมมานะ ถ้าได้แกมแกมมาเนี่ยไปเลือกเอาก็ได้ถ้าไม่ออกนะครับนะ แต่ออกมาก็ดีนะผมว่าแกมมาน่าจะได้ใช้แค่ตัวเดียวนะ ดูท่าแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้ใช้เยอะกว่านะครับ ดี เอช นะ อันนี้หนึ่งอันเนาะเดี๋ยวผมว่าผมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเปิดเสร็จเราค่อยดู passive แล้วกันนะ หรือเราดูได้เลยอันนี้
であればこのデミウルゴス、一言一句たりとも
อ่าถ้าได้เปรียบจริงด้วยนะครับเมื่อตนเองโจมตีด้วยธาตุได้เปรียบนะนี่นะแสดงว่ายังแปลถูกอยู่นะครับอ่าโอเค ทีนี้เราก็ใช้เพชรละนะสามร้อยแรกเราได้มาแล้วขออ่าแกมมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เกลได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะดีมากไหนดูซิโอ้ยเงียบอย่างเงี้ยบอก skip เลยละกัน รอบนี้เราเน้นเปิดไวนะครับนะเราได้แล้วตัวหนึ่งนะถือว่าเลิกงามยามดีไหนวันนี้ผมขอเห็นพระอาทิตย์หน่อยได้ไหมนะโอ้ฟ้ามืดตึ๊บฟ้ามืดตึ๊บนะครับนะเวลาอยากเห็นพระอาทิตย์ไม่เคยจะโผล่เลยนะเวลาเราไม่อยากได้พระอาทิตย์เนี่ยคือโผล่จังไหนดูซิโอ้โหมาพอหมูอีกแล้วนะแปลงร่างโอ้โหไม่แปลงร่างก็ไม่ ตัวเดียวเองเหรอนี่คือสามร้อยแรกนี่คือให้ผมแค่อ่าตัวเดียวเองเหรอ นะ ขอโอ้ยไม่ได้แน่นอนนี้เรียบร้อยนะครับเกลือนะ เกลือให้ตัวใหม่ผมว่าผมได้แค่สองตัวเนี่ยได้ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันนานไปแล้วเกลือนานไปแล้วนะโอ้โหหนักหนักหน่วงมาก มันมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นน่ะนี่ skip แดง skip แดงโอ้โหรอเรียนมาอีกแล้ว <laughs> ถ้ารอบนี้มันชนะเนี่ยออกตัวใหม่แน่นอนเนี่ยโน ไหนขอดูแอนิเมชันหน่อยอะมา เออควงดาบเล่นมา ไหนดูซิ รอบนี้ขอชนะนะดัต เออไม่ต้องไม่ต้อง full counter กันเลยทีเดียวนะโอ้ยลุงด้วย เอ้ยอ้าว full counter เฉย เคาน์เตอร์ อ่าแล้วก็รอบก่อนหน้านี้ทำไมไม่ full counter ขอสักสองตัวได้ไหม ผู้สา full counter ทั้งที โถไอ้รอบที่แล้วไม่ full counter ได้ตัวโคตรดีเลยนะ ลูกนี้ไม่น่า full counter เลยถ้า full counter เนี่ยคือได้ตัวไม่ดีแน่นอนนะผมว่า ขอเป็นเอ่อตัวในซีรีส์แร็กนาร็อกก็ได้เอ้ยแร็กนาร็อกอะไรล่ะ <laughs> เบอร์แล้วนะครับ Overlord สิเออ โอ้จะไปแร็กนาร็อกอย่างเดียวเลยนะ อ่ะมาออกขอตัวใหม่แกมา โอเคเชลเทียก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็ยังอยู่ใน <laughs> collab โอเคนะ เชลเทียผม ulti เท่าไหร่แล้วไม่ได้ดูด้วยอ่าสามร้อยละอ่ะขออีกสักตัวมาสามร้อยแล้วนะโอ้ไม่น่าได้อุ๊ยไม่ได้นะครับอ่ะสามร้อยนี้ผมขอเอ่อการันตีเป็นเกลด้าได้ไหมนะ please อันนี้มันมีให้เลือกแค่เฉพาะไอ้นั่นอ่ะขอเกลด้าเถอะ ลุง เอ่อ เกลด้ามีหนวด รอบหลังมันต้องมีอะไรดีๆบ้างนะ เปิดมาก็ไม่ดีซะละ นี่คือผมเลทมันออกยากอะไรขนาดนั้นนะ นี่คือไม่ได้เปิดกาชานานนะ ขอหน่อยไม่ได้แล้ว เอ้ย มา โอ้โห ไม่ ไม่ถือลอสเวียนเลย นะ กระชากไว้ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โดนทุบว่าไง รับได้ไหม เอ้ย รับได้สกับ <laughs> ลิ้นพัน แล้วจะรับได้ทำไมเนี่ยเพื่อนโดนต่อยซะยังดีกว่า ไหน อ่ะ มา มือตึ๊บ มือตึ๊บ ไม่ได้ โอ้โห เงียบกิ๊บ ผมได้มาสองตัวเองอะ นี่คืออะไร คือจะให้กันแค่สองตัว โอ้ย กระพริบตา กระชากไว้ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์อยู่ ไหนขอดูที่สะท้อนไหมเพื่อน เอ้ย รับได้ รับได้ สกิปเลยแล้วกัน
Oh, hi, Mark.
โอเค นะครับ ก็ยังดี อ่า ขอเกลด้าหน่อย อีก ขอเกลด้าหน่อย ขาดเกลด้า ขอเกลด้าหน่อย ได้ไหม please ไม่น่าได้นะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย เกลด้าเราไม่น่าได้ถาวร เอ้ย ก็เกลือต่อเนื่อง ผมว่าน่าจะได้ เอส เอ็น อาร์ อีกทีตอนใกล้ๆ เก้าร้อย เอ้ย หกร้อย อ่ะ นะ ดูแล้วตู้นี้น่าจะให้แค่สี่ตัวแบบไม่การันตี ขอตื่นเต้นหน่อยได้ไหม ขอแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะ มันเงียบจริงอะ นะ เอ้ย มันไม่ใช่แล้วนะ โอ้อีกหก หกสิบ อีกสองครั้งเองเนี่ยเพื่อน โอเคมา <laughs> เงียบกริบ เงียบกริบ อะไรครับเนี่ย โอ้ สุดท้ายแล้ว ขอสุดท้ายแล้วเนี่ย ขออลังการตุ้มตามได้ไหม ขออลังการแบบตุ้มตาม ตุ้มตาม โอ้โห ไม่น่าได้นะ ดูยังไงก็ไม่น่าได้ อ่ะ ขอดูหน่อย เออ ไม่ได้จริง เกลด้าที่เราฝันหาก็ไม่ได้นะครับ ไม่ ไม่เป็นไร ไม่มีเล่นแบบชาวบ้านเขานะ เราก็เลือกตัวใหม่ เออ โอเคนะครับ ก็ถือว่า เอ่อ จะเรียกว่าเกลือไหมล่ะ นะ ถือได้ตัวใหม่ครบก็โอเคนะครับ แล้วก็ได้ตัวเก่ามาเพิ่มอีกอย่างละตัวก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ว่าผมคงไม่ได้เปิดต่อละนะ เก็บไว้เปิด อ่า พวกตัวเฟสตัวถัดๆไปแล้วกันดีกว่านะครับ เพราะว่า อ่า แกมมาก็น่าจะได้ใช้แค่อันติหนึ่งนะ ส่วน อ่า ดิมิเอส นี่ อันติไม่น่าได้ใช้นะ ดูจาก damage ของ อ่า ช่องอื่น อ่า ช่อง อ่า ต่างประเทศที่เขาเอามารีวิวเนี่ย damage ไม่น่าได้ ไม่น่า damage คือแรงจนไม่น่าได้ใช้ ulti นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ อ่า ยังไม่เปิดนี่ก็ขอให้ อ่า ได้มากกว่าผมแล้วกัน จะได้มีกำลังใจในการเล่นเกมต่อนะครับ นะ ของผมได้มาสี่ตัวใช่ไหม ก็ขอให้ได้สัก หกเจ็ด ตัวแล้วกันนะครับ น่าจะคุ้มละนะ หกร้อย นะครับ นะ ก็ใครที่เปิดแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เกลือมากน้อยแค่ไหนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผม นะขอตัวไปปั้นอ่า น่าจะได้ได้ทำเดมิเอสก่อนนะ ส่วนแกมมานี่ อ่า ดูก่อนแล้วกันนะครับนะ อ่ะก็ตามนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ